งาน fan meet ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ครับผม
มี
ก็เพิ่งจบไปครับกับคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะครับผม Happy Holiday ครับผมของค่ายก็ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เอ่อรวมศิลปินทั้งค่ายไปเลยครับผมยกเซตไปใหญ่เลยครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบรวมไปทำที่ญี่ปุ่นกันทั้งค่ายเลย
ครับจริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่าฮอลล์ใหญ่มากๆครับผมเป็นฮอลล์ที่แบบมีสามชั้น แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตสามวัน แล้วก็ศิลปินแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็แบบเหมือนทุกคนแบบร้องกันคนละห้าเพลง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ครับ
แฟนคลับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเพื่อนกันญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับทุกคนแบบเรียบร้อยกันมาก
เออ
คือขนาดจะกรี๊ดเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกรี๊ดเลยครับผม
เออตบมือเหรอเขาเป็นไงแบบตบมือ
เขาเขาเราแบบสมมติว่าถ้าเราโชว์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กรี๊ดกันเขาจะอารมณ์แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันทำให้เรา
มันทำมันทำมัน
มากกว่า
entertain ยากไหม
มันทำเออมันเออมันทำให้เราต้องปฏิบัติตัวไงที่รู้สึกว่า
อะไรนะครับ
เออ
คือ
ว่าเขินไหม
ด้วยความที่เราไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับผมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็น GMMTV เนาะแบบเด็กเราก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็เหมือนละลายพฤติกรรมแฟนคลับทุกคนแล้ว
อืม เออ
เหมือนครั้งที่แล้วแบบเหมือนเขายังไม่กล้าที่จะแบบกรี๊ดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนทุกคนเริ่มที่จะกรี๊ดกันแล้วครับผม
เออ
ใช่
น่ารัก
เพื่อนๆในกลุ่มทีมทีวีเป็นไงบ้างกับการทำงานครั้งนี้
ครับ ครับก็จริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แปลกมากๆที่ว่าคือพวกเราเหมือนแบบทุกคนจะแยกคู่กันไปหมดเลยครับผมก็คือแบบผมก็จะไปอยู่อีกคนนึงอย่างเช่นแบบพี่กันก็อาจจะไม่อยู่กับพี่ออฟจุงก็อาจจะมีอยู่กับรางพี่บุ๊กอาจจะไม่อยู่กับพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบแยกวันกันเพราะว่าโชว์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ โชว์วันแรกก็จะเป็นแบบร้องทุกคนเลยวันที่สองก็จะเป็นสายแบบเหมือนแบบพูดสาย entertain อะไรแบบ
อ่ะ อ่าทอล์กโชว์
อารมณ์ทอล์กโชว์แล้ววันที่สามก็จะเป็นสายเต้นครับผม
เออ
ซึ่งผมก็อยู่
ใน part ไหน
อีก part ไหน
part สามวันที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เต้นเลยเหรอโชว์ stage
ใช่ใช่
อย่างอย่างนี้เราแบ่งกันยังไงเรา
ใช่ใช่
อ๋อ
แบ่งกันยังไงอ่ะความวุ่นวายต้องแบ่ง
อะไรนะครับ
part กันขนาดไหน
จริงคือผมรู้สึกว่าทีมงานเราเก่งมากเลยนะที่มองเห็นตรงนี้ที่ว่าเออ คือคนหนึงไปวันแรกคนวันวันสองวันวันสามก็คือวันวันที่สามผมก็จะมีแบบมีผม
เออ
มีมีปอนมีพี่กันครับผมแล้วก็มีพี่บุ๊กแล้วสุดท้ายคือพี่มิกซิลครับ ใช่คืออยากจะบอกว่าทุกคนนี้คือสายเต้นกันหมดเลย แบบอาจจะเต้นไม่เหมือนกันเต้นหลากหลายสไตล์แต่ก็ถือว่าแบบ unique ครับผมใช่
เราซ้อมกันเยอะไหมกว่าจะเออได้ให้ได้ขนาดนี้
จริงด้วยความที่ตารางของแต่ละคนก็แบบเหมือนแบบทุกคนแบบทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบแบ่งกันซ้อมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่า พอพอมีเวลาพอมีเวลาอยู่บ้างครับ ใช่สำหรับจริงๆสำหรับโชว์ห้าเพลงจริงๆแบบซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าก็ถือว่าน้อยแล้วครับ
จุงได้เที่ยวบ้างไหมลูกไปไปเรา
ว่าวันนี้
เพราะว่าทุกคนก็คือ
ครับ
เหมือนว่าทริปโชว์ก็คือบังหน้าแต่จริงๆก็คือไปช้อปปิ้งกันไป
เออ เห็นเหมือนแบบ
เออใช่กัน
เที่ยว
เดินเล่นเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
กันถาม เออเออ
ครับจริงๆก็ผมไปครับจริงๆผมได้อัด vlog มาให้แฟนๆด้วย
นี่นี่แหละ
เออ
ใช่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบขยันมากไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรแบบมากระตุ้นก็คือแบบถ่าย vlog แบบตลอดทางแบบ
แล้วลงลงช่องไหนลูก
ลงไปแล้วครับลงไปใน Twitter ครับ
ทวิตเตอร์อ๋อ
ใช่ใครที่อยากดู vlog ก็สามารถเข้าไปดูใน Twitter ได้
ไม่ทำลง YouTube YouTube เลยเหมือนคนอื่นเขา
เอ่อ เอ่อ YouTube ยังทำไม่ได้ครับผมใช่ก็ยังแบบยังให้แบบค่ายทำให้อยู่
ใครถาม
อ่า
ใช่ครับอยู่
อ่า
งั้นพี่ถามใน part ช้อปปิ้งบัตรเครดิตในมือเราสั่นมาเพราะแต่ละคนเขาก็
อืม
เออ
สั่นรูดกันแบบว่า
วงเงินเต็มไหมเอางี้
ครับจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะแบบช้อปปิ้งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าพี่เตอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่างงงรูดไป
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งเหมือนกันครับแต่แค่เหมือนแบบด้วยความที่ไปญี่ปุ่นแล้ว
เออ
คือหลงทาง
ฮะ
เสียเวลากับการหลง
คือ
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
ทางเหรอ
หลงทางครับแล้วก็เหมือนแต่ต่างคนต่างไม่มีเงินสดด้วยต้องแบบหาเวลาไปแลกตังค์ที่แบบไปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือออกจากโรงแรมเที่ยง กว่าจะถึงชิบูย่าก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วครับ
โห
อ่า
ก็คือเดินทางทีก็
สี่ชั่วโมงนี้
ทำไมทำไม
คือสี่
ใช้เวลาเดินทาง
ไกลขนาดนั้นนะ
อันนี้เราเดินหรือเรานั่งใต้ดิน
หลงครับ
อ๋อหลง
ลง
คือเกินสถานีไปแล้วก็ต้องกลับมาสถานีเพื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนฝรั่งมาไทยอ่ะไปลงตรงสยามไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อย้อนไปย้อนมา เออ อ่าอ่าก็อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง
ใช่ครับ
อันนี้เราไปผู้ประสบภัยกับใครไปกับใครที่หลงหลงเนี่ย
เอ่อไปกับพี่กันครับพี่กันพี่บุ๊กน้องโฟร์แล้วก็เจมินายครับใช่
ในในทริปนี้มันมีผู้นำไหมลูกอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมนำเองเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่มีใครน่าจะเป็นผู้นำได้
หรือว่างงกันทุกคนเลย
คืองงกันทุกคนเลย
อ่า
อ่า
คือ
สบายใจ
คนที่ดูจะพึ่งพาได้สุดก็น่าจะมีพี่บุ๊กครับ
อ่า
แล้วก็พูดได้แล้วก็เป็นมีผมครับมีพี่บุ๊กกับผมก็คือเป็นคนเปิด
เออ
map ดูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ก็ไม่ได้เก่งมาก
เออ
ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นก็คือถึงชิบูย่าสี่โมงครึ่ง
หมายถึงหมายถึงพี่บุ๊กนี่คือด้วย
ครับ
พี่บุ๊กนี่คือเป็นหนึ่งในคนนำ
ใช่พี่บุ๊กก็ถือเป็นคนนำ
คนน
แต่เขาไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่โตเกียว
ครับผม เออ ก็ผมว่าก็คงมีผิดพลาดกันบ้างแต่คือคือวันนั้นอ่ะผมอ่ะคือผมออกก่อนจากโรงแรมแล้วแบบผมอ่ะเอ้ยพี่บุ๊กผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าพี่เขาจะตื่นแล้ว
ำเออเออ เออ เออ
แต่แบบผมแบบ เหมือนสั่นสั่นไม่แรงพอมั้งพี่เขาไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
เขาก็เลยเหมือนแบบตื่นสายประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาแบบเฮ้ยกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องจุงออกจากห้องแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยตายแล้วทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นระหว่างนั้นตอนผมกำลังขับรถไปสนามบินอยู่
อืม
มีพี่ถามีแบบพวกพี่เตนั่งฟังอยู่แล้วแบบผมเปิด speakerphone กันใช่ไหม
เออ
เนี่ยพี่ถาฟังอยู่นะพี่บุ๊ก
เออ
ชิบหายแล้วอ่าก็คือแบบก็คือแบบตลกมากจริงอยากถ่ายมากมาลงใน vlog มากแต่ก็คือนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับใช่
เออ
แต่ทริปนี้แบบว่าไปทำงานด้วยถึงเหมือนได้ไปพักผ่อนกันด้วยเลยนะเหมือนเฮฮามาเฮฮากัน
รีบไป
ด้วยความที่เป็นวันที่สามอะครับก็เหมือนแบบไม่ได้แบบพักผ่อนกันขนาดนั้นอาจจะแบบทำงานตอนเช้าแล้วก็แบบไปเที่ยวครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งครึ่งวันของพวกเราก็คือมันก็จะหมดกับการหลงทางครับ ใช่
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โชว์กันบ้างไหมเพราะว่าในภาพแต่ละคนก็คือเหมือนไปเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นคณะ
เออใช่ภาพที่เห็น เออเหมือนไปเที่ยวกันเลยเหมือนไม่มีภาพเลยงานเลย
ไปเที่ยว ก็ ก็มีก็จริงก็มีครับจริงก็ลงโซเชียลกันค่อนข้างเยอะเลยถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูได้ใน
เออ
ไปดูในแท็ก
Twitter ใน
แฮชแท็ก ต่างๆเนาะ
ใช่ใน Twitter แบบ account ส่วนตัวหรือว่าใน ไอ จี ก็ได้ครับผมว่าน้องๆก็ลงน่าจะลงรูปกันเยอะอยู่ครับ
เออแต่ก็เป็นลูกเที่ยว
ใช่ใช่
ที่
รูปเที่ยวใช่
ดังไปด้วยใช่ไหมทริปนี้
ใช่
คุณดังเข้าไปด้วยใช่ไหมทริปนี้คุณดังเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
อะไรนะครับ ดังเหรอครับ
เออเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
คือเอาจริงไหมนะคือไปด้วยกันจริงๆครับ แต่แค่เหมือนแบบไปถึงปุ๊บเจอกันแค่ประมาณสิบห้านาที คือเจอวันแรกใช่ไหมครับ แล้วดังอีกวันหนึ่งดังเขาก็ต้องทำงานตอนเช้า ก็เลยแบบคุยกันว่าคุยกับพี่แบบพี่ฟอสกับพี่บุ๊กกันว่างั้นเรามาสลับห้องกันไหม พี่ฟอสอะตื่นเจ็ดโมงดังก็ตื่นเจ็ดโมงเพราะฉะนั้นอ่ะให้ให้ดังอะไปนอนกับพี่ฟอสแล้วพี่บุ๊กก็นอนกับผมเพราะว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วแบบพี่ฟอสพี่บุ๊กก็จะได้ไปทำงานตอนเช้า
ทริปนี้ทริปนี้เขาเป็นไงบ้างคุณดัง
นะ ทริปนี้เหรอครับ พูดได้เลยว่าเจอกันน้อยมาก เจอกันน้อยมาก อยากจะเล่าอย่างหนึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปอยู่
อ่า
ที่แบบเป็นแบบคลิปแบบทำท่านี้ใน TikTok เพื่อเปิดตาแล้วก็แล้วก็ดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมาหอมแก้มอะครับ ก็คือมีคนเรียกร้องเยอะมากให้ทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะคืออยากจะขิงเลยครับ คือผมไปปุ๊บใช่ไหมเขาทำงานเสร็จประมาณสี่ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเพื่อนมา มาทำ challenge นี้กัน
อ่า
คือปกติอ่ะผมไม่ได้แบบคาดหวังว่าเขาจะแบบเรียกร้องมาให้เราให้แบบให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็ลงอย่างที่ทุกคนได้เห็นวันนี้
อ่า
ครับ
นี่แหละนี่แหละจบ
อ่า ครับผม
เสร็จครับลูก
ครับผม
เสิร์ฟมากล้องก่อน